งานก็ผสมปูนแล้วท่าน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ผมก็จะทำครัว นะบานสไลด์ใหญ่แล้วท่านวันนี้เพราะว่า
คนบ้าเห็ด เพิ่นปูไว้เมตรปรับดินแล้วเพิ่นก็
เมื่อวานเนี่ยเพิ่นเทปูน ปูนยังไม่แห้ง
ไอ้นิดเพิ่นก็ตักทรายได้พี่น้องสิไปผสมปูน อยู่แจ้พุ่นละ
นี่ก็ เตรียมนะ เทฟุตบาทให้แล้วเสร็จพี่น้องเอ้ย เสร็จวันนี้แหละ นี่แล้วแหละผมคิดว่า บาท น่าจะไม่ค่อยมีแล้ว ผมจะเฮ็ดบานสไลด์ต่อ นั่นนะ
สะดวกสบาย
เทฟุตบาท
เหยียบตรงนี้ เหยียบไปก็ได้
โอ้คุณนายล็อกดงเลยว่าคุณนายโมมิเนี่ย
ในการ ทีมงานคนอัวการสร้าง
มีนะเอ้ย แม่ทีมงานบ่พออ่ะ <laughs> ไอ้นิดบ่แม่นทีมงานบ่พอ
ทีมงานมือหนึ่ง ทีมงานมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
อีกมือหนึ่งใส่บ่ได้
ทีมงานบ่พอไอ้นิดวะ บ่แม่นทีมงานอุ่นอัวเด้อ
เดี๋ยวผมจะไปทำบานสไลด์ทางโน้น
ทีมงานบ่พอ
กี่ล็อกหรือยัง มันจะได้ไม่ตี โอ้เดี๋ยวลมตี
บายเปิดเลยมันดูดแล้ว
ฮะ
เสอะล็อกอันน่ะอันเยี่ยมเบอ
อันเออเจ็บตัวหดนะ
ว่าติหมอ โหหนึ่งข่าวสองติบแล้วไว้นิดมานี่
เหลือ ไม่เป็นไร
คืออย่างละต้มหอยกับข้าอยู่นี่
ลืมหมด
หอยอ้วนขนาดเนาะ ได้มาที่ใส่หน้าไอ้แพนบอก
ครับ เดี๋ยวมื้อนั้นมันบ่ขึ้น
หอยอ้วน บ่มือนั่นน่ะ
<laughs> ตั้งแต่มื้อนั้นแหละ ยามมันเหงาก็เลยต้มกินไป
แม่นกินกับตำหุ่งเลยตอนเที่ยงกันนะ กินกับตำมะฮุง บ่สิเบิ่งกระถินอยู่หันบ่มีเฒ่าหมดละแก่หมดละ
บานสไลด์เนี่ยเราจะทาสี ด้านนอกเนี่ย
ตัดกลางเลย
เป็น ตัวบานสไลด์เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ
ผสมปูน นี่กองไว้เจในนี่ เขาจะเอาไปเผาไว้นี่ กองไว้นี่ก่อน เขาจะเก็บไปเผา เออ เอาเบิ่งเลขดู เบิ่งเลขดู
กูไปซิว โอ้ กูไปซิวไปฟ้า
สามโตคอเพิ่นติล่ะ เห็นอยู่บ่ ให้ไอ้นิดเบิ่งติล่ะ เฮ็ดดีๆ โอ้ย ยังหดเหี่ยวใส่บ่นี่
คือปูนแล้วบ่
เอามันเห็นซัด ไอ้นิดเฮ็ดดู ถืกปูนหรือถืกแป้ง
จะเสียบบ่ มันเลยบ่
เห็นอยู่บ่ หายอยู่บ่
ยังสิมือกินนี่
เบิ่งดีๆ แหละ
ชัดขนาดได้นี่ ผมบอกให้มาทางนี้ เลข 2 นี่ 2 2 5 เออ ชัดขนาดนี้ ปิ๊ง โอ้ย ปิ๊งอย่างเดียว เดี๋ยวล้างมันก่อน มันมีกระต่อเต้าไง
อีหยังล่ะบัดนี้ เห็นหันเลขบ่ เลขอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เลขหยังไอ้นี่ ฮะ
สอง
อีหยังนะ เลขอีหยัง
ตายไปตามมันเนาะ
เลขหยัง
35
ข้อยเห็น 84 นะอยู่นี่นะ
ใช่ล่ะ
ข้อยเห็น 84 บักใหญ่หนึ่งเลยนี่
เออ
นี่ ใส่เบิ่งดู เจ้าเบิ่งนี่ นี่เลข 8 นี่เลข 4 นี่ ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ แม่นแน่เนาะ
84
เออ
84 เทเลอร์เลย
นี่
นี่เลย
แม่น
สามก็เป็น เลข 3 ก็เป็น
84
แต่ว่า 84 ชัดขนาดเลย เจ้าต้องท่าเมื่อกี้นี่ เจ้าหันมาทางนี้
แม่น ข้อยคือเห็นเป็น 87 เออ นี่ นี่ 84 นี่
84 ตัวใหญ่เลย
เนาะ นี่ 8 เนาะ นี่ 4 เนาะ นี่ 84
84 ใหญ่ขนาดเลยนะ
จัดแต่หลายแผน
มันบ่ได้เบิ่งใกล้ๆ ได้เบิ่งไกลๆ ได้ เจ้าเอียงมาทางนี้ ทางนี้
เมื่อเจอคางคกนะคะ เราก็
เอียงมาทางนี้ มันชัดเมื่อกี้นี่
ขอโชคขอลาภนำเพิ่น
เห็นบ่ล่ะ แจ้งจังปางอยู่นะ
เห็นอยู่บ่ไอ้นิด
เห็นนะ
ชัดขนาด
84 เนาะ
84
ให้ลูกหลานถืกแหน่เด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ